สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คาบนี้นะคะเป็นคาบของคุณครู Ksuzie เอง วิชาอะไรเอ่ยวิชาภาษาไทยค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง เล่นกีฬาเป็นวรรณกรรมอยู่หน้า 28 และ 29 นะคะ ในหน้า 28 นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านตามคุณครูได้เลยนะคะ เล่นกีฬา วันนี้เป็นวันแรกที่เด็กๆชั้นป.3/1 จะได้เรียนพละศึกษา เด็กๆส่วนใหญ่รู้สึกดีใจที่จะได้เปลี่ยนบรรยากาศในการเรียนจากในห้องเรียนไปที่สนาม แต่เด็กบางคนก็ไม่อยากเรียนพละศึกษา ไม่อยากออกกำลังกายเพราะกลัวเหนื่อย อย่างเด็กชายต้นกล้า ฉันไม่เห็นอยากเรียนพละเลย ทำไมล่ะกล้า ก็ฉันเหนื่อยนะสิ นั่งเรียนเฉยๆก็ดีแล้ว โถกล้า คาบนี้วิชาพละใช่ไหมคะ กล้าไม่อยากเรียนพละเพราะกล้าเหนื่อย ทำไมกล้าถึงเหนื่อย ทำไมกล้าไม่อยากเรียน ทำไมกล้าไม่ชอบเรียนพละ ต่อไป ต้นกล้ามีรูปร่างค่อนข้างอ้วน เขาชอบนั่งเล่นเกมคอมพิวเตอร์มากกว่า เขาจึงไม่ชอบออกกำลังกาย เล่นกีฬา หรือเรียนพละศึกษา เพราะเขากลัวเหนื่อยนั่นเอง คุณครูมาลินีเห็นต้นกล้าไม่อยากเรียนพละศึกษา คุณครูจึงสอนต้นกล้าว่า การเล่นกีฬามีประโยชน์อย่างไร โดยหยิบยกพระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มาพูดให้ต้นกล้าและนักเรียนที่ไม่อยากเรียนพละศึกษาฟังว่า พระบรมราโชวาทก็คือคำสอนของ พระราชาหรือในหลวงนั่นเอง ต้นกล้าเป็นคนอ้วน คนอ้วน จึงมักที่จะเหนื่อยเร็วใช่ไหมคะ ต้นกล้าก็เลยไม่ชอบเรียนพละ พอต้นกล้าไม่ชอบเรียนพละคุณครูก็เลยยกพระบรมราโชวาทนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกัน การเล่นกีฬานั้นเป็นสิ่งสำคัญอันพึงควรกระทำ เพราะการเล่นกีฬาเป็นการบำรุงรักษาร่างกายให้แข็งแรง ผู้ที่เล่นกีฬาอยู่เสมอจะมีอายุยืนยาว ไม่เจ็บป่วยบ่อยๆ สำหรับนักเรียนเองก็จะมีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนโดยสม่ำเสมอ เมื่อออกกำลังกายดีย่อมทำให้สมองดีไปด้วย อันเป็นเหตุให้การศึกษาเล่าเรียนมีหวังว่า จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นอกจากนั้นการเล่นกีฬายังเป็นการอบรมจิตใจ ให้ผู้เล่น ให้เป็นผู้มีน้ำใจอดทนกล้าหาญไม่เอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกัน และเป็นผู้ที่มีขวัญดีอยู่เสมอ ดังที่กล่าวกันว่าเป็นผู้มีน้ำใจนักกีฬา คำสอนของพระราชา บอกว่าการเล่นกีฬาทำให้จิตใจและร่างกายดีนั่นเอง เมื่อได้ฟังพระบรมราโชวาทแล้ว ต้นกล้ารู้สึกเห็นประโยชน์ของการเล่นกีฬามากขึ้น จึงรีบเปลี่ยนชุดแล้วตามเพื่อนๆไปที่สนาม ต้นกล้าคิดว่าต่อไปเขาควรแบ่งเวลามาเล่นกีฬาให้มากขึ้น เล่นเกมคอมพิวเตอร์ให้น้อยลง เขาจะได้มีร่างกายแข็งแรงและเรียนเก่งนั้นขึ้นด้วย คิดได้ดังนี้ เขาก็วิ่งถลาเข้าไปในสนามแล้วตะโกนไปว่า หลบหน่อยว่าที่นักกีฬาทีมชาติมาแล้ว ทำให้เพื่อนๆและคุณครูพากันหัวเราะอย่างขบขันต้นกล้า สุดท้ายเป็นยังไงหลังจากที่ได้ฟังพระบรมราโชวาท ที่บอกว่าการเล่นกีฬาทำให้ร่างกายแล้วก็จิตใจเราดีขึ้นเนาะต้นกล้าก็เลย ชอบการเล่นกีฬาณบัดนั้นเลย ต่อไป เป็นการเรียนรู้ความหมายนะคะคำที่มีสีฟ้าๆคำแรกมีคำว่าพละศึกษาหมายถึงการเรียนเพื่อพัฒนาสุขภาพหรือเล่นกีฬา 2 บรรยากาศก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา 3 เกมคอมพิวเตอร์เกมที่เล่นบนเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเองพระบรมราโชวาทเมื่อกี้เลยค่ะคำสอนของพระราชา บำรุงรักษาหมายถึงการดูแลรักษาค่ะ ล่วงหมายถึงสำเร็จเอารัดเอาเปรียบ หมายถึงทำให้ตนเองได้รับประโยชน์มากกว่า ขวัญดีหมายถึงกำลังใจที่ดีมีน้ำใจนักกีฬาหมายถึงรู้แพ้รู้ชนะเคารพทีมและคู่ต่อสู้หรือผู้ที่มีน้ำใจนั่นเองถลาหมายถึงโผเข้าไปการวิ่งเข้าไปวิ่งไปแล้วเป็นไงคะเสียหลักแล้วก็เซไปอาจจะล้มไปก็ได้ ว่าที่หมายถึงรั้งตำแหน่งต่อไปอย่างเช่นเมื่อกี้นะคะว่าที่นักกีฬาทีมชาติถามว่าเป็นนักกีฬาได้ยังลูก ยังแต่เป็นว่าที่แปลว่า ต้นกล้าให้กำลังใจตัวเองว่าเนี่ยฉันเนี่ยจะเป็นนักกีฬาทีมชาติที่ดีเพราะตัวเองจะเป็นคนที่มีสุขภาพดีแล้วก็เก่งในเรื่องกีฬานั่นเอง ทวนมันอีกรอบเพื่อเป็นการฝึกการอ่านในตัวด้วยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะไม่มีใบงานไม่มีงานให้ส่งนะคะวันสำหรับคุณครูนะคะขอสวัสดีค่ะ